ไม่ถ่ายหลวงปู่ แล้วถ่ายหลวงปู่แล้วถ่ายตรงนี้ลูกถ่ายเรื่องเดี๋ยวขอทางหลวงปู่ตรงนี้นะมาแล้วขอ นั่นเลยเนี่ย ของใครอ่ะ อ๋อ เอาของมันดำเก็บไว้ก่อน ปะเปียกยืนบังยืนบังยืนบัง
ไม่บังไม่บังค่ะโอเคค่ะ
ปะเปียกเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นะแกจะจัดการเนี่ย เอาอาจนะมาอาจนะ
สา ธุ สา ธุ สา ธุ
ปูเหยียบมันหน่อย
เนี่ย ห้องเย็นไม่มีบ่ เนี่ย แล้วใส่บาตรกันเลยเป็นอย่างหลังนะ
เปียกเปียกเปียก เปียกเก้าอี้เปียกเปียกเก้าอี้กูนั่งก่อน กูนั่งเก้าอี้ก่อน
ใส่บาตรกันบ่เนี่ยไม่ใช่
ใส่บาตรแล้วครับปู่
ใส่บาตรกันแล้ว
ญาติโยมใส่บาตรแล้วครับ ตอนนี้เริ่มใส่บาตรครับปู่ ปู่นั่งเหนื่อยครับ
ตอนที่พูดถึงเดินที่นี่ก็เลยเป็นอย่างหลังเดินบาตร ฮะ
ได้ที่นี่ก็ดีครับ อ๋อลงทางเขาจัดทำบุญแล้วครับผม เขาจัดทำบุญแล้วครับ ที่นี่เขาไม่ได้จัดทำบุญแล้วครับ
อ๋อที่นี่ จัดเดินบาตรตอนเพลน่ะนะ
เพราะว่าจำเป็นต้องตอนเช้า
ดีก็ล่ะ คืนบ่